คลิปนี้พ่อใหญ่เดชก็จะพาเบิ่งควายแคระครับ ก็มาเบิ่งควายแคระตัวงาม กำลังขึ้นรถ อันนี้ เอาไปแล้ว อันนี้เป็นประเภทควายแคระครับ ประกวดแล้วกลับบ้านแล้วครับ มาจากฟาร์มหยังครับเนี่ย
กำแพงเพชร
ก็มาจากกำแพงเพชรครับนี่ ควายแคระจากกำแพงเพชรครับ อันนี้ก็ผ่านการประกวดเรียบร้อยแล้วก็จะกลับบ้านแล้วครับเนี่ย อันนี้มาจากกำแพงเพชร อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งครับ นี่ได้รางวัลที่ 3
พูดแบบนี้แล้วผมคิดถึงนะ มข. ครับ
ตัวนี้ได้รางวัลบ่ครับเนี่ย ครับ ได้รางวัลที่ 3 ครับเบิ่ง นี่ มาจากฟาร์มใดครับเนี่ย
มาจากเที่ยงตรงฟาร์ม
ครับ
อยู่กาฬสินธุ์ครับ
ครับ เที่ยงตรงฟาร์มจากกาฬสินธุ์ครับ นี่ได้ที่ 3 ครับพี่น้อง ตัวนี้ประเภทควายแคระ นี่ตัวงามครับ
น้องน้ำโขงครับ
ชื่อว่าน้องน้ำโขง อันนี้ก็อายุจักปีแล้วครับเนี่ย
4 ปี 2 เดือนครับ
อันนี้ควายอายุ 4 ปีครับ น้องน้ำโขงอายุ 4 ปี
ลูกพ่อข้าวเหนียวครับ
โอ้ เนี่ยเบิ่งควายแคระนี่ละ 4 ปีครับ สูงอยู่ประมาณ
เมตร 8 เซนครับ
เมตร 80 อันนี้เมตร 80 ครับนี่ สูงกว่าเด็กน้อยจักหน้อยหนึ่ง อันนี้เป็นควายแคระแท้ครับ บ่แม่นควายแคระ ควายอัน ควายแก่น อันนี้เป็นควายแคระ
ควายเผือก
อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งก็มาประกวดนำกันครับ อยู่ฟาร์มเดียวกันนี่แหละ มาจากกาฬสินธุ์กัน บรรยากาศของการประกวดควายชิงถ้วยพระราชทานพระเทพรัตนสุดาครับพี่น้อง ก็มีวัวมีควายมาหลายหลายเบิ่ง ควายดอน ควายเผือก ควายแคระ ควายใหญ่ รุ่นน้อยรุ่นใหญ่ หลับสบายสบายแล้วนี่ครับ หลายมื้อนี้มาจากทั่วสารทิศ บ่ว่าจะเป็นภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคอีสาน มารวมตัวกันอยู่ในงานบรบือนี่ครับ
เอาละ อุดรของคนนะ เป็นจังหวัดที่
ปีนี้เพิ่นสิเน้นประกวดเฉพาะควายเผือกครับ ควายเผือกก็เลยมาหลาย มีแต่สายประกวดครับ มีแต่ตัวงาม นี่ก็เตรียมตัวเข้าประกวดแล้ว ป้อนน้ำป้อนอาหารซะก่อน เดี๋ยวพ่อใหญ่เดชก็จะพาย่างไปเบิ่งเรื่อยๆซะก่อน เบิ่ง พาไปเบิ่งไซส์ใหญ่ๆ บัดนี้ อันนี้ไซส์ยักษ์ครับพี่น้อง นี่มาเบิ่ง ควายตัวใหญ่ๆ ไซส์ยักษ์ยักษ์ เบิ่ง อุ้ย ใหญ่กว่าช้าง ตัวใหญ่คักใหญ่เนี่ย
ควายเผือก รุ่น
มาจากฟาร์มยังครับเนี่ย
มากกว่า 24 ถึง
มิลดีฟาร์มมาจากไหนครับ
วันนี้ได้แก่
มาจากเขาใหญ่โคพุ่นละครับเขาใหญ่โคราชพุ่นละ
ตัวนี้มาก
โอ้ตัวใหญ่ครับพวกเนี้ย พี่น้อง
เลยมาเอาจริง
คุณกำลังชูเสียงเลย
ซื้อไว้ยังไงครับเนี่ยควายตัวเนี่ย ซื้อควายซื้อไว้ไหน คิงคองอันนี้เจ้าคิงคองครับ เจ้าคิงคอง ตัวใหญ่ๆครับเพื่อนพี่น้อง สุดยอด ปันยักษ์ อันนี้มาจากเขาใหญ่ครับเพื่อน
จากจังหวัด อุบลราชธานีครับ
อันนี้ใส่ใหญ่ครับเจ้าคิงคองจากเขาใหญ่
ลูกเจ้าหญิงแม่นะ จากสุนันยา
อันนี้ก็อีกฟาร์มหนึ่งครับ ฟ้าประทานอันนี้ก็ฟ้าประทานครับ
ยังนะฮะยัง
อันนี้ของกำนันบินบรบือครับ ฟ้าประทานจากบรบือกันครับนี่
รางวัล แชมป์ก่อนแล้วก็เอา
กำนันบินบรบือครับนี่ก็
สองรุ่นเราจะชิง
ฟาร์มดังของอำเภอบรบือครับนี่บินบรบือตัวใหญ่
สองสามต้องมาชิง
นี่ฟ้าประทานครับนี่ วันนี้เพิ่งเอา ควายมา2-3ตัวมีตัวใส่ใหญ่ๆครับนี่ ก็บ่ไกลจากอำเภอบรบือครับอยู่บ้านดอนบม ใส่ใหญ่ๆ
พี่น้องนะครับเราเป็นพี่น้องชาวไทยครับ
มีแต่ควายราคาหลักล้านหลักแสนครับ
งานประเทศไทยครับ
บรรยากาศดีๆ
เปิดตาไปแล้วเปิดลูกและทีครับที่เกิดที่ประเทศไทยผ่านมา
เอาเมืองเพิ่งฟาร์มเนี่ยครับพี่น้อง บ่าวจอนสัน เพิ่งมื้อนี้ควายเผือกมาหลายหลายครับพี่น้องมาประกวดเพิ่งวิธีการเพิ่น
หัวหน้าเชฟอาจจะต้องส่งรายชื่อให้
อันนี้เอามาประกวดกันป่ะครับเนี่ย
แมนครับกำลังเข้าสนามครับ
อ๋อ กำลังเตรียมตัวเขาประกวดครับเมือง ป้อนน้ำป้อนเขาป้อนน้ำซะก่อน อันนี้มาจากฟาร์มไหนครับ
มาจากวุฒิชัยฟาร์มครับ
วุฒิชัยฟาร์มอยู่
อุดร
อุดรครับมาจากอุดรโนนสูง
อำเภอเมือง
วุฒิชัยฟาร์มครับ นี่ชื่อว่าบ่าวจอนสันโอ้ยซื้อกระเท
ตาลดาครับ
อันนี้มาจากอุดรครับพี่น้อง มื่อนี้เพิ่นกับมีอันนี้ก็ วุฒิชัยฟาร์มคือกันละโนนสูงนี่ก็ตัวนี้ก็มาประกวด
รุ่นต่อไปนะครับ
มื่อนี้เพิ่นก็มีควายเผือกมา2-3ตัวครับพี่น้องวุฒิชัยฟาร์มจากอุดรโนนสูง อันนี้ก็ น้องสโนไวท์ครับมาจาก ป้าสุ USA แชมป์2สนามครับนี่อันนี้แชมป์2สนาม น้องสโนอันนี้ก็มีควายแคบพร้อมครับ แต่นี่ที่น้องสโนไวท์ นี่ครับตัวจริงน้องสโนไวท์ อันนี้แชมป์2สนามครับ
เลยนะครับเพศเมียครับเดี๋ยวผู้ก็เตรียมพร้อมเลยนะครับ
อันนี้ก็มาจากวุฒิชัยฟาร์มเหมือนว่าครับเนี่ย ตัวนี้
ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ของ
อันนี้ก็มาเตรียมตัวประกวดครับแชมป์ 2 สมัย
เทศบาลทุกท่านครับทำงานได้โอ้โหมาตรฐานครับ
อันนี้ก็ควาย
นะครับทำงานจนผมไม่รู้จะ
อันนี้ควายแข่งครับพี่น้อง
ขออะไรครับเปิดทุกอย่างครับ
จากวุฒิชัยฟาร์มมาจากโนนสูงอุดรครับ
เดียวครับ3ตัวครับ
เอาวันนี้ก็สิพามาเบิ้งรุ่นใหญ่ครับวันนี้
เป็นเมียก่อน
รุ่นกล้วยเผือกผ่านไปแล้วก็มาเบิ้งรุ่นใหญ่
จะเป็นรุ่นนี้ก็คือ
อันนี้ เจ้าขุนไก่ครับ
24 ถึง 28 เดือนเพศเมีย
เจ้าขุนไก่อันนี้คือว่าเจ้า
รุ่นถัดไป 28 ถึง 32 เดือนเพศเมียแล้วก็
ขุนไก่ครับ อันนี้มาจาก
32 ถึง 38 เดือนเพศเมียก่อนครับแล้วก็จะมาชิง
เมืองครับเจ้าขุนไก่
ดิวิชั่นก่อน
อ๋อชิงดิวิชั่นแต่ละเพศก่อน
ครับ
โอเคครับ
มาจากฟาร์มไหนครับเนี่ย
แต่ว่าโตเกินไปนะก็มี
โอ้ นี่
เอาละครับเอามาครับเพศเมียครับ28
มาจากไหนเนี่ยจังหวัดไหน มาจากชัยภูมิครับ เมืองพญาแลครับเมืองตัวใหญ่มาประกวดป่ะครับตัวเนี้ย
24 ถึง 28 เรียบร้อยแล้วนะครับ28 ต่อไปก็ 28 ถึง 32เพศเมีย
โอ้อันนี้พอพันธุ์ โอ้ครับพี่น้องตัวใหญ่ ใหญ่รุ่นพอพันธุ์
แล้วต่อไปคือ32 ถึง 38 เดือนนะฮะเพศเมียครับ
เจ้าขุนไก่จากชัยภูมิครับก็
นี่คือคลาสเพศเมียหมดเลยเนาะ
มา โชว์ตัวคนก็มี
เมื่อกี้มีท่านเพศผู้คนเดียวเนาะ
ควายมาสองตัวมีแต่ใส่ใหญ่ๆอันนี้มาจากชัยภูมิ
เอาละครับเอาเข้าสนามครับ นะคุณหมอ
เอาเบิ้งมาเบิ้งตัวนี้
มีประโยชน์ในการที่จะเอาไปพัฒนาควายอยู่ที่บ้าน
อันนี้นอนหลับสบายนะครับนอนหลับป่ะครับเนี่ย
เอ๊ะวันนี้คณะท่านมีคณะสัตวแพทย์จะมาหรือเปล่าวันนี้
โอ้มีคนรู้พร้อมมาจากฟาร์มยังครับเนี่ย
ไม่ มั่นใจนะ
ไม่รู้อาจจะมา
เยอะ นะเพราะว่าเป็นคนหนึ่งซึ่ง
ฮะ โอโมทนาสาธุฟาร์ม
มา ทำให้เกิดงานที่นี่ตั้งแต่ครั้งแรกเลย
นาศรีนวลกันทละครับมาจากกันทละ
นะครับคือ
แต่แกก็มานะแต่แกมาตอน
นี่ เสียฟาร์มเพิ่น กำลังนอนอย่างสบายเลยครับ
นี่คือ
มีพัดลมเปิดให้พร้อม
ภารกิจเยอะนะฮะพอเป็นคณะบดีและภารกิจเยอะท่าน
อันนี้มาประกวดป่ะครับตัวเนี่ย
ผู้ช่วยศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงดรสุชาดาดีทองดี
โอ้ อันนี้เป็นพอพันธุ์สนใจก็ติดต่อสอบถามมาเลยครับทางโมทนาฟาร์มจากกันทราวิชัย
หรือหมอแปงเรื่องสุขภาพให้กับโรงพยาบาลนะครับ โดยเฉพาะมหาสารคามนะ
น้องๆรุ่นนี้ได้ผมไม่ได้เรียนผม
ตำบลนาศรีนวลครับนี่ตามที่อยู่ที่ป้ายมันไว้นี่ละ
ไม่ได้เรียนผมสมัย ผมเรียนผมที่เรียนโอ้โห
โมทนาสาธุฟาร์ม
ถ้าวิชาอาจารย์แบบนี้ผมกลัวมากอาจารย์ไม่อยากได้เรียนเลย
ก็ติดต่อสอบถามเลยครับอันนี้นอนหลับอย่างสบายแล้วครับนี่ตัว
เพราะว่าโหดมาก
ชอบตั้งแต่จะไม่เข้าประตูแล้ว
ใหญ่ๆปานหมู
ครูที่ดีที่ลูกศิษย์นะครับ
นี่ครับมีเสือมาก่อนไว้ตัวนี้
เขารู้ว่าเรารักเขาแล้วตอนที่เขาจบและทำงานจนประสบ
เสือว่ากล้องสยามครับอันนี้กล้องสยาม
เขาจะคิดถึงเรา
กำลังนอนหลับครับนี่เตรียมตัวเขาประกวด
นะครับที่พูดเสมอนะที่ มหาลัยที่ว่าการที่เป็นโชคกระบี่คุณหมอ
โชคกระบี่เขาเป็นควายดำครับปัจจุบันอยู่ที่ในประเทศ
โชคกระบี่เป็นพายดำยอมรับว่าเป็นประเพณีที่อนุรักษ์ควายลูกคู่แผ่นดินไทย
เอาละครับนี่ก็อีกฟาร์มหนึ่งมาจากวนาสุวรรณพามครับ
เจ้าโชค น้องของเจ้าโชคกระบี่คือแม่เดียวกัน
อันนี้มาประกวดปะครับเนี่ย
แม่บุญรวยเนี่ยนะครับ
ปทุม โอ้แต่ว่า
ไปได้กับ
เสือโก้เมืองเพชร
หมู่มั่มได้เพิ่มพันล้าน
อันนี้มาจากปทุมครับเนี่ยเบิ้ง
จากนั้นแม่บุญรวยก็ไปผูกทับลูกเจ้าโชคกระบี่ก็ได้เจ้าโชคกระบี่มา
กล้วยภาคกลางว่าเอ้ยมีแต่ใส่ยังไงครับ อันนี้ได้มาประกวดปะเนี่ย มาประกวด
เคยมาอยู่กาฬสินธุ์เคยอยู่กับหมอ
ประกวดมื้อนี้ป่ะครับ อ๋อมื้อนี้ก็มาเตรียมตัวก่อนครับพัดลมมีแอร์พร้อมครับเบิ้ง
เจ้าโชค อ๋อ
ติดแอร์ควายสมัยนี้ก็ติดแอร์ให้พร้อม
ใช่เจ้าตัวนี้เคยมาอยู่ที่อุทัย
ไม่ใช่ฮะคนละโชค
เย็นๆอากาศเย็นๆครับควายชอบนอนสบายๆอากาศเย็นครับเบิ้งตัว
ไม่ใช่เจ้าโชค
เกือบมาอยู่กาฬสินธุ์ก็คือเจ้า
ใหญ่ครับ ก็ชื่อว่า
เจ้าหลานใช่ไหม
เจ้ารักคนดี
โก้เมืองเพชรครับมาจากปทุมธานี
ตอนนั้นเขาจะขายได้ 200,000 กว่าบาท
มาไกลครับมาจากภาคกลางเขา
นะพอดีตัดสินใจซื้อเบิ้มเสียก่อนก็เลยเงินหมดก็เลยไม่ได้อยู่กาฬสินธุ์
ตัวใหญ่ๆ งามๆมาจาก
ตอนนั้น
อันนี้มาจากภาคกลางเอาเดี๋ยวยาวเพิ่งเรื่อยๆอันนี้ก็มาจากวนาสุวรรณฟาร์มจากปทุมธานีครับเบิ้ง
ผมก็ เจ้าเบิ้มเนี่ยพ่อมันเกิดที่กาฬสินธุ์ก็เลย
อันนี้ก็เป็นควายดำตัวใหญ่ครับ
ประวัติศาสตร์ก็เลยอยากเอา
อันนี้มาไกลถึงจากปทุมธานีนะครับเนี่ย
มาอยู่กาฬสินธุ์ก็เลยตัดสินใจซื้อ
มาจากภาคกลางเลย
เจ้าเบิ้มเราอยู่เบิ้ม
กินน้ำกินน้ำ
หมายเลข 2ครับมาดูหมายเลข2บางตาดา
มาตราดานี่เป็นลูกของโชคอบตฤทธิ์
ครับ
กับแม่พลอยชมพูนี่คือสายพ่อเนี่ยเป็นควาย
ครับ
น่าจะควายดำเนาะ
อันนี้ควายสายประกอบนี่ตัวงามครับพี่น้องตัวใหญ่
ควายเด็กน้อยครับ
อันนี้จักปีครับเนี่ยตัวเนี่ย
2 ปี 9 เดือน
ครับ
โชคอบตฤทธิ์
2ปีครับพี่น้องเบิ่งเลย
สาว
เจ้าโชคอบตฤทธิ์ก็อยู่อุทัยธานีกับ
ลูกช้างอุดรครับเบิ่งเบิ่ง
มันเป็นลูก
ควายสาว2 ปี
มันไม่ชัวร์ครับอาจารย์จำเอาไว้ก่อน
พอรู้ไหมคนจูง
เดี๋ยววันนั้นลนครับ
สายพ่อนะฮะ
รู้ แต่แล้วมันจะไม่ได้
เดี๋ยววันลนแถวแท้มันถึงครับ
ไม่ใช่แต่ว่ามันอยู่ด้วยกันใช่
แม่สวย
อันนี้ก็เป็นบูธจาก
อันนี้ชื่อดี
นาสุวรรณฟาร์มมาจากปทุมครับกับบูธเป็นเสื้อผงเสื้อผ้าครับกับเสื้อใครอยากได้เป็นของที่ระลึกก็มาจับจ่ายซื้อขายได้ครับ
รู้จักไหม
นี่
เจ้าแสนเนี่ย
มันก็จัดไว้เป็นประกวดให้ครับมี
แสนซีพี
รางวัลการันตีครับเบิ่ง
คนจูงรู้
งาม
แสนไหน
นี่ก็มาจาก อันนี้ก็มาจากฟาร์มนะครับเนี่ย
มาจากน้ำตาลฟาร์มจังหวัด
อ๋อเต้โอ้อันนี้อันฟาร์มครับนี่ มาจากกาฬสินธุ์ครับเบิ้ง ตัวงาม อันนี้ก็เป็นวัวเผือกครับอันกล้วยเผือก เขางามๆอันนี้มาจากกาฬสินธุ์ กล้วยทุกตัวนี่ต้องมีพัดลมส่วนตัวครับเบิ้งพี่น้อง มีพัดลมส่วนตัวพร้อม สำบายกว่าคน นะครับมีพัดลมให้เรียบร้อย อันนี้เป็นกล้วยผูครับเพศผู้ ลูกขาวครับอันนี้ก็เป็นแม่ดำลูกขาว อันนี้ก็มาชมการอาบน้ำมาก่อน ก่อนเขาประกวดก็จะมีการอาบน้ำครับ ก่อนที่เขาประกวดเขามาอาบน้ำครับนี่ อันนี้เตรียมตัวเขาประกวดครับกำลังอาบน้ำ อายุยักปีแล้วครับควายตัวนี้ ปี9 เดือนครับพี่น้องอันนี้อายุปี9 เดือนเนี่ยตัวใหญ่แล้ว ตัวงามๆขาวๆ